การแก้เนี่ยซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จผมให้ให้น้ำหนักไปตรงที่ว่าวิธีที่เราจะแก้ แล้วทำให้ประเทศไทยนั้นมันไม่วนกลับไปสู่วังวนแบบเดิมถ้าเราจะให้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นกติกาที่ถูกยอมรับนับถือในสังคมก็ต้องมาจากการที่ประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วม ถ้าเรายังไม่กำหนดเรื่องของกระบวนการตรงนี้ให้มันชัดเจนมากกว่าที่จะไปพูดเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาคือเรากระโดดข้ามขั้นไปคุยเนี่ยตรงนั้นสุดท้ายมันก็จะกลับมาเป็นวังวนแบบเดิม
จับตาการขับเคลื่อนแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ กระบวนการแก้ไขมาตรา สองห้าหก เปิดทางตั้งสสร จะเดินหน้าตามไทม์ไลน์อย่างไร รัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะเป็นประตูสู่ทางออกของประเทศได้จริงหรือไม่ ร่วมไขคำตอบ UNLOCK กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พรสันต์ เลี้ยงบุญเลิศชัย ใน The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัว